ฝูงแมลงปอบินตามไม่เลิกอ่ะ เห็นไหมอ่ะ ต้องดูใกล้ๆแมลงปอทั้งนั้นนะคะเนี่ย มันบินตามหมูอ่ะ เห็นไหม ดูนะ ไม่รู้กี่ร้อยตัวบินตามเป็นฝูงเลย บรรยากาศอ่างบางพระ ที่เหลียวเดินข้ามอยู่โน่น หมูอ้วนแมลงปอมันบินตามเขาอีกแล้วอ่ะ บินตามหมูเหมือนกันเหรอ เนี่ยมันตามเขามาเป็นขโยงเลยอ่ะ มันบินตามมาเองหมูไม่ได้ทำอะไรมันอ่ะ เอามาเดินเอามานี่สิหมูว่าหลอกเอามันมารวมกันสิ มันไม่ไปไหนอ่ะ โครงการแมลงปอล้านตัว แมลงปอบินตามแม่แมงปอ หมูอ้วนมันยังบินตามอยู่เปล่า เอามันมานี่สิ <laughs> บินตามเหมือนผึ้งเลยอ่ะ เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ รวมตัวกันอยู่นี่ <laughs> รอตัวพ่อ <laughs> บินตามไม่เหลียวมาเป็นขยงเลย มันมองไม่ค่อยเห็นนะจากในกล้อง
ถ่าย ไกลเด็ก จะเห็นยังไง
เยอะมาก มันเกาะที่มือด้วยอะมันเกาะมือด้วย ต้องเดินเลี้ยงไว้ โอ้ยอยากให้มาเห็นเองจัง แมงปออดเห็นนะ <laughs> มันบินตามเป็นฝูงเลยอ่ะ
ดูตรงขาก็ถ่ายใกล้ๆได้เห็น
ดูนะแมงปอทั้งนั้นบินตามพี่เหลียวเป็นฝูงเลยหมูว่าเดินเลี้ยงไว้เดินเลี้ยงไว้ <laughs> ตะกี้หมูว่าเบิดบินตามหมูเยอะแล้วตัวนี้บินตามพี่เหลียวเยอะกว่า <laughs> นี่ไหมคะถ้าอยู่อย่างเงี้ยจะเห็นว่าเป็นแมงปอบินฟ่อนเลย เพราะมันตัดกับเงาท้องฟ้า แต่ถ้าก้มลงไปมันไม่ค่อยเห็น เห็นไหม เขินละ <laughs> มีของเล่นแล้ว เขายังไม่ไปไหนนะบินอยู่เพียบเลย200-300 ตัวได้อะ ถ่ายกดลงหมูไม่ก็เห็นหมูวางกล้องในแนวอย่างเงี้ยแนวอย่างเงี้ยแล้วถ่ายตัดกับท้องฟ้านี่เห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ มันก็เดิน
ช้าๆสิ ดึงมาใกล้ๆเลยใกล้
คันคันคัน ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมล่ะ เห็นไหม พอแล้วก็ได้ ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ กดกล้องลงต่ำๆให้เห็นเงาแมงปอตัดกับท้องฟ้า ไม่ใช่ วางกล้องลงตัวกล้องลงต่ำๆดิ แล้วมันจะตัดกับขอบฟ้ามันจะเห็นพอดี ต้องมาใกล้ๆ เห็นไหม เขาไม่ยอมเกาะ ตะกี้ยังเกาะมืออยู่เลย ฮะ ไม่ยอมเกาะตะกี้ที่ถือนั่นอยู่มันยังเกาะมืออะ เกาะแล้ว <laughs> เกาะมือหมูได้ เฮ้ย เป็นกอ